ความสวยงามไม่เข้าใครออกใครนะครับปัจจุบันการทำศัลยกรรมก็ดูเหมือนจะเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วโดยเฉพาะการทำตา2ชั้นเพื่อเพิ่มสเสน่ห์ให้กับดวงตาดูสดใสและอ่อนเยาว์คือคนไข้ส่วนใหญ่เนี่ยมาจะเดินเข้ามาหาเราแล้วก็บอกว่าเขาหนึ่งตาตกค่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยแต่ละคนปัญหาไม่เหมือนกันเลย อย่างเช่นกลุ่มคนอายุน้อยบางคนก็หนังตาตกจริงๆค่ะบางคนก็เป็นแค่ตาชั้นเดียวแต่ก็รู้สึกว่าเขาตาเล็กถ้าเป็นกลุ่มคนที่อายุเยอะหน่อยส่วนใหญ่ปัญหามาจะเกิดจากความหย่อนตามการเวลาค่ะปกติคนเราอะค่ะจะมีกล้ามเนื้อที่ใช้ในการลืมตาก็จะมีพังผืดบางๆจากกล้ามเนื้อนี่ค่ะมาเกาะติดกับผิวหนังเวลาเราลืมตา ผังผืดก็จะดึงให้หนังตาพับขึ้นไปกลายเป็นตาสองชั้นเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเขาไม่มีผังผือดมายึดเกาะกับผิวหนัง<ๆ>เขาก็จะเป็นตาชั้นเดียวค่ะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราจะมาผ่าตัดเราก็เรียนแบบธรรมชาติค่ะถ้าเขามีตาชั้นเดียวเราก็ทําให้กล้ามเนื้อลืมตามายึดเกาะติดกับผิวหนังทางด้านหน้าพอมีรอยยึดต่อกันเวลาเขาลืมตาผิวหนังก็จะซ้อนขึ้นไปเป็น2ชั้นทําให้เขามีตาสองชั้นขึ้นมาในบัดดลค่ะก็จริงๆแล้วอายุเท่าไหร่ก็ทําผ่าตัดได้ค่ะ การเตรียมตัวก่อนการผ่าตัดจริงๆแล้วการผ่าตัดหนังตะตกเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ต้องดมยาสลบค่ะฉีดยาชาเฉพาะที่ทําแล้วกลับบ้านได้เลยถ้าเรามีโรคประจำตัวหรือแพ้ยาอะไรบอกให้หมอทราบก่อนก็จะเป็นการดีทีเดียวค่ะแม้ขั้นตอนการทําตาสองชั้นจะดูเป็นเรื่องที่ไม่ยุ่งยากและใช้เวลาไม่นาน แต่การดูแลหลังการผ่าตัดตาสองชั้นนี่สิครับก็เป็นเรื่องสำคัญที่ผู้เข้ารับการผ่าตัดตาสองชั้นควรเอาใจใส่และดูแลเป็นพิเศษนะครับก็หลังการผ่าตัดนะคะการบวมการอักเสบเป็นเรื่องปกติค่ะนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสามถึงเจ็ดวันแรกบวมแน่ๆคาดหวังไว้ได้เลยไม่ต้องตกใจนะคะทีนี้แล้วเนี่ยวิธีอะไรบ้างทำให้มันยุบบวมเร็วขึ้น การพักผ่อนเยอะๆการนอนหัวสูงอย่างน้อยสัก3า0องศาการประครบความเย็นใช้ของเย็นๆประครบวางไว้สัก15-30นาทีทำทุกชั่วโมงในช่วงสองสาวันแรกก็จะช่วยลดบวมได้ดีทีเดียวค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในช่วงก่อนที่จะตัดไหมเนี่ยถ้าเกิดแผลไม่โดนน้ำได้ก็จะเป็นอันดีค่ะยาทั้งหมดที่คุณหมอให้มาก็ใช้ตามนั้นภาวะแทรกซ้อนที่เราค่อนข้างกังวลมากก็คือเรื่องการติดเชื้อแล้วก็การเลือดออกมากหลังการผ่าตัดนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย แพทย์ส่วนใหญ่ทุกคนเขาจะมีความรู้เขาจะระมัดระวังและป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นอยู่แล้วค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้ามันเกิดขึ้นถ้าเรารู้สึกมีอะไรผิดปกติหลังการผ่าตัดเช่นมันเขียวช้ำบวมมากมันเลือดออกมากหรือตาโลมัวลงให้รีบกลับมาหาหมอนะคะก็จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดค่ะดวงตาเป็นอวัยวะที่มีความสําคัญฉะนั้นการเสริมความงามให้แก่ดวงตา จึงต้องระมัดระวังและดูแลอย่างพิถีพิถันเพื่อดวงตาคู่สวยจะได้ยืดอายุการใช้งานไปอีกยาวนานทีเดียว